ก็ร้านเนี่ยเปิดมาประมาณ 30 กว่าปีนะคะ เริ่มจากปี 30 ก็คือคุณพ่อไปที่ประเทศมาเลเซียก็คือเขาก็มีเพื่อนอยู่ที่นั่นแหละแล้วก็ได้ไปลองทานบะกุ๊ดเต๋จากนั้นเนี่ยก็คือไม่ได้สูตรนะแต่ว่าคือเหมือนกับ เพื่อนเขาอะให้ตัวยามาเหมือนกี่ชนิดอะไรเงี้ยเขาก็ให้มาปุ๊บแล้วคุณพ่อ ก็เอาจากรสชาติที่เขาชิมที่มาเลนี่แหละมาปรับมาลองผิดลองถูกที่นี่แต่ตอนนั้นอ่ะคือเราคิดว่าเราเป็นเจ้าแรกๆที่นำบะกุ๊ดเต๋เข้ามาที่หาดใหญ่แล้วไม่มีคนรู้จักเลยขายไม่ได้เลยคือขายไม่ได้จริงๆเพราะว่าด้วยความที่คนไม่รู้จักเขาก็แบบทำไมน้ำดำๆคืออะไรเป็นยาจีนอะไรคือเขาก็คงแบบไม่เคยลองไม่เคยเห็นเงี้ยเขาก็แบบไม่ลองก่อนอะไรเงี้ยจนแบบทำเป็นหม้อใหญ่ๆออกมาก็ขายไม่ได้มีช่วงนึงก็คือช่วงแรกคือขายไม่ได้เลย คุณพ่อคิดว่าทำไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าถ้าทิ้งก็เสียเปล่าเนี่ยค่ะก็เลยเอาไปบริจาคช่วยคนเฒ่าคนแก่อะไรเงี้ยได้ทานกันช่วงแรกก็จะมาเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาแล้วก็เริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นก็ขายได้จนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ คือตอนนี้นะคะที่ หลักๆก็จะมีบากุเต๋ข้าวหยกนะคะข้าวหยกก็จะเป็นหมูอบนะคะที่เป็นหมู3ชั้นปกติถ้าร้านอื่นก็จะเป็นหมู3ชั้นที่มันมากๆเนี้ยแต่ว่าร้านเราอ่ะก็จะเป็นแบบไม่มันมากเพราะว่าเราจะดูตาม พฤติกรรมของผู้บริโภคเป็นหลักนะคะก็จะมีข้าวหยกแล้วก็มีติ่มซำหลากหลายหน้าแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีซาลาเปาทอดที่ลูกค้าจะชอบมากก็คือแบบกรอบนอกนุ่มในนะคะก็จะมี2ไส้ด้วยกันจะมีไส้เห็ดหอมไข่เค็มแล้วก็ไส้หมูแดงนะคะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่แนะนำก็คือจะเป็น ก๋วยเตี๋ยวหลอด ของเราก็จะเป็นแบบเส้นใหญ่เต็มคำนะคะก็ลูกค้าก็จะชอบมากนะคะ ก็พี่ปรับตัวโดยการที่พอทางภาครัฐออกมาตรการว่านั่งไม่ได้ปรับโดยการออนไลน์ได้ไหม ออนไลน์จะไปช่องทางไหนได้บ้าง ตอนแรกเราก็เริ่มจากDelivery Grab Food Panda อะไรก็ว่าไป พอจากนั้นเนี่ยเราได้แค่ในพื้นที่ใช่ไหมคะ เราก็เริ่มรู้สึกว่าเราจะทำยังไงให้ของเราอ่ะส่งได้ทั่วประเทศ เราจะไปในรูปแบบไหน เราก็เลยคิดว่านั่นไปในรูปแบบแช่แข็งแล้วกัน เป็นแพ็คแช่แข็ง แล้วก็ค่อยๆเริ่ม ค่อยๆทำทีละตัว2ตัวอย่างเงี้ย จากบะกุ๊ดเต๋เป็นข้าวหยกเป็นอะไรก็คือค่อยๆแตกลาย อาหารออกมาโดยการส่งแช่แข็ง แล้วคือตอนนี้ มันมีขนส่งที่สะดวกมากขึ้น แบบเป็นแช่แข็งเป็นรถควบคุมอุณหภูมิอย่างเงี้ยค่ะ พอลูกค้าได้รับอย่างเงี้ยมันก็จะไปยังแบบในสภาพที่ยังแข็งอยู่เนี่ยมันก็ยังโอเค มันก็ไม่เสีย นั่นคือช่องทางที่เราปรับเปลี่ยนโดยการแบบเข้าออนไลน์ คือทางเนี้ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นทางรอดแล้วอะค่ะ มันเป็นทางรอดของธุรกิจตอนช่วงโควิดนี้ค่ะ เราไม่สามารถที่จะเอารายได้ทางเดียวจากหน้าร้านได้อีกแล้ว คือตอนนี้ด้วยความที่โลกมันหมุนเร็ว นวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีอะไรมันไปเร็วมากค่ะ คือตอนนี้ต้องเน้นไปทางออนไลน์อย่างหนักเลย แล้วก็เราค่อยแตกลายไปว่าไปทางไหน หรือว่าถ้าจะแบบส่งออกอะไรนี่ก็คือค่อยคิดอีกเรื่องนึง แต่ณปัจจุบันนี้ค่ะ เราดูปัจจุบันก่อนว่าไปทางออนไลน์เราไปแช่แข็งได้ไหม หรือว่าเราจะมีแบบนวัตกรรมอะไรที่สามารถไม่ต้องส่งแช่แข็ง แต่ว่าเราสามารถส่งในอุณหภูมิปกติได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีแบบ นวัตกรรมที่เราจะต้องตามตรงนี้เหมือนกันนะคะ สำหรับคนรุ่นใหม่นะคะ ก็อยากจะบอกว่าถ้า น้องๆอ่ะ คือที่จะคิดจะทำอะไรเงี้ยให้ลงมือทำอย่ามัวแต่คิด เพราะว่าเวลามันผ่านไปทุกวัน คือคิดปุ๊บทำเลยทำแล้วไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวจะเจอปัญหาหรือเปล่า ปัญหามันมีทุกวันให้เราแก้อะค่ะ ก็คือถ้าคิดแล้วก็ทำลงมือทำปุ๊บเจอปัญหาก็ค่อยแก้ไป1 1 2 3 4 5มันมีทางออกทุกอย่างอะค่ะ ฉะนั้นเนี่ยก็คืออยากบอกน้องว่า คิดแล้วทำเลยแล้วก็อย่ายอมแพ้อะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะให้เดินหน้าต่อไปแล้วมันจะมีทางออกเสมอค่ะ